เรามาต่อกันเลยค่ะ ต้อมเรียนขับรถนะคะ ชั่วโมงครึ่งต่ออาทิตย์นะคะ มันไม่ได้มากเลยนะคะ แต่ว่าค่าครูค่ะ ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เลยต้องเลือกชั่วโมงครึ่งต่ออาทิตย์นะคะ อย่างน้อยเราก็แบบสามารถที่จะได้เรียนด้วยค่ะ ต่ออาทิตย์นะคะ ต่อครั้ง ถ้าให้สามีสอนนะคะ ไม่ได้ค่ะ สามีกับเราเรียนด้วยกันนะคะ จะเลิกกันเลยค่ะ ถ้าสอนนะคะ อันนี้นะคะต้อมค่อนข้างที่จะแบบว่าเครียดนะคะ เพราะว่าภาษาก็ไม่ค่อยได้นะคะ ไปสอบครั้งแรกนะคะ ก็ตกนะคะ ตกตั้งแต่ยังรถยังไม่ออกเลยค่ะ เพราะว่าครูอ่ะเขาพาต้อมนะคะ ไปจอดรถตรงที่มันมีหลุมนะคะ ตอนนั้นเราแบบใหม่ๆสุดๆ คนที่เขาให้คะแนนสอบอะค่ะ ที่เขานั่งอยู่ข้างๆนะคะ คือแบบเขาจะมีแบบว่าคันเร่งนะคะ แล้วก็จะมีคลัตช์บังคับให้เราด้วยนะคะ แล้วตอนที่ต้อมออกไปข้างหน้านะคะ แล้วมันก็ รถนะคะ มันก็ถอยหลังไป ตอนนั้นก็คือไม่ผ่านแล้วอะค่ะ ก็คือแบบเฟล คือแบบเสียใจนะคะ แต่ก็ไม่ท้อค่ะ ก็ไปฝึกอีกนะคะ พอรอบสองนะคะ ไปฝึกอีก ก็ไปสอบอีกค่ะ ก็ตกอีกค่ะ เพราะว่า ตอนที่ขับรถนะคะ ต้อมจะเลี้ยวซอยผิดค่ะ มันก็เลยสอบตกอีกแล้ว พอรอบสามนะคะ ก็เกิดอุปสรรคนิดนึง ต้อม ป่วยค่ะ เป็น ถุงน้ำดีนะคะ เป็นนิ่วในถุงน้ำดี รอบที่3คือเราไม่ได้เครียดเลยนะคะ คือแบบอาการเราแบบค่อนข้างที่จะแย่แล้วอะค่ะ ตานะคะเหลืองมากเลยนะคะ คือหมอก็คือบอกว่า ส่งไปให้เอ็กซเรย์ไปตรวจอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าเราบอกว่าเราขอสอบก่อนได้ไหม แล้วเราถึงจะไปเข้าโรงพยาบาลนะคะ คือตอนนั้นก็คือไม่เครียดเลยนะคะ ค่อนข้างที่จะแบบว่า สอบได้หรือไม่ได้ก็ช่างอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นนะคะ ต้อมกินกล้วยไปแค่1ลูกนะคะ พอไปสอบนะคะ คือแบบเจอได้ครูคนเดิมอีกค่ะ คือแบบตอนนั้นนะคะ ก็คือไม่เครียดเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะสอบผ่านด้วยนะคะ พอสอบผ่านปุ๊บนะคะ คือแบบน้ำตามันแบบจะไหลออกมาแบบด้วยความปลื้มปริ่มดีใจมากเลยค่ะ หลังจากวันที่ไปสอบผ่านนะคะ แล้วต้อมก็เข้าโรงพยาบาลไปผ่าตัดเลยค่ะ